เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยเสียงดีมากใส ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ สวัสดีครับผมป๊อป PA Sound Center ในวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับ มิกเซอร์รุ่นที่ขายดีที่สุดของ PA Sound Center นะครับนั่นก็คือ myNPE V Series นะครับ ซึ่งใน myNPE V Series ประกอบไปด้วย สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือ V สี่ F X นะครับ V หก F X และ myNPE V แปด F X เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดในซีรีส์นะครับทั้ง สาม รุ่นนี้เป็นมิกเซอร์ที่ขายดีมากๆมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบทุกอย่างนะครับออกแบบมาได้อย่างสวยงามลงตัวนะฮะใช้โทนสีดำนะฮะออกแบบ น่าใช้งานมาก ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยก็จะมี ฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับในรุ่นแรกนะครับ myNPE V สี่ F X เป็นรุ่นเล็กที่สุดในซีรีส์นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้สอง ไมค์ Input นะครับโดยที่ Input ไมค์เนี่ยเป็นแจ็คแบบ combo นะครับหรือเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้นะครับก็เสียบเข้าที่รูเดียวกันนี้เลยนะฮะบางครั้งลูกค้าอาจจะเห็นหน้าตาแปลกๆแต่มันก็คือ phone jack บวก เอ็กซ์ แอล อาร์ นั่นเองนะครับเสียบอยู่ในช่อง Input เดียวกันนะครับให้มาสองไมค์นะครับในแต่ละช่องไมค์เนี่ยก็จะมีปุ่ม gain นะครับนะฮะอันนี้ก็คือ gain อัตราการขยายเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่ม pan นะครับเพื่อเช็คสัญญาณซ้ายขวานะครับก็คือปุ่ม pan นะครับต่อมาเป็นภาค อี คิว นะครับเป็น Parametric อี คิว มี Low Mid High นะครับให้เราสามารถปรับเสียงเบสนะครับหรือเสียงทุ้มเสียงกลางโทนเสียงกลางแล้วก็โทนเสียงแหลมนะครับปรุงแต่งเสียงให้ได้ความไพเราะตามที่ชอบนะครับตัวนี้จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ เพื่อส่งสัญญาณไปมอนิเตอร์หรือเป็น Output ที่ไปใช้งานแล้วแต่ลูกค้านะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือไฮไลท์ของ Mixer V Series เลยครับก็คือ Effect นะครับ Effect รุ่นนี้เสียงดีมากเดี๋ยวในท้ายรีวิวเราจะมาลองเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์กันนะครับใช้เอฟเฟกต์เพื่อร้องเพื่อพูดน้อยมากก็อยู่ที่เราปรับที่ปุ่มสีส้มนี้เลยนะครับควบคุมระดับความดังเสียงด้วย Volume Slide นะครับเนี่ยฮะนี่เลยนะครับ ปรับ ความดังเบาได้ตามความเหมาะสมความชอบเลยนะครับก็จะมีช่องไมค์หนึ่งไมค์สองใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูช่อง Stereo Input นะครับเนี่ยฮะ สัญญาณเสียงจากคอมพิวเตอร์จากโทรศัพท์นะครับก็จะมาเข้าที่ช่องนี้นะฮะเป็น left right นะฮะเข้าที่ช่องนี้เสียบ แอล อาร์ เข้าตรงนี้เลยนะครับมาปรับความดังเบาที่ volume slide นี้เหมือนกันมี Parametric อี คิว Low Mid High เหมือนกันครับปรับเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันเหมือนกับช่องไมค์เมื่อกี้นี้เลยนะครับก็คือเขาจะมี V สี่ F X มีสอง ไมค์ Input และหนึ่ง Stereo Input ครับผม Output เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแบบ balance นะครับต่อไปที่ชุดเครื่องเสียงของลูกค้าได้เลยแล้วก็มีเผื่อสำรองมาเป็นแบบ phone ด้วยนะครับ เป็น Output มีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ และ Phone Jack ครับผม และด้านนี้ฝั่งนี้นะครับ เป็นจอควบคุมการใช้งานนะครับ ว่าจะเล่น ยู เอส บี นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เล่นนะฮะ หรือจะใช้บลูทูธนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้เลย กดที่โหมดได้เลยนะครับ เลือกเพลงเปลี่ยนเพลงได้ตรงนี้เลยนะครับ มี ยู เอส บี มีบลูทูธนะครับ และที่บอกไปไฮไลท์สำคัญก็คือ เอฟเฟกต์ นะครับ มีให้เลือกถึง สิบหก โปรแกรมหลักด้วยกันนะครับ เนี่ยฮะ หนึ่งถึงสิบหก นะครับ เลือกได้จนพอใจเลยนะครับ โดยที่เมื่อเลือกโปรแกรมหลักแล้วนะครับ เนี่ยฮะ volume ปรับเอฟเฟกต์คือปุ่มนี้นะครับ สิบหก โปรแกรมนะครับ เลือกได้เลย เดี๋ยวจะมาทดสอบท้ายคลิปนะครับ และเมื่อเลือกโปรแกรมหลักได้แล้ว เรายังมาปรับเสียงเอฟเฟกต์ได้ที่ปุ่ม พารามิเตอร์ตัวนี้ได้อีกนะครับ ว่าเราจะปรับแต่งโปรแกรมหลักของเราให้มันไพเราะแค่ไหนนะครับ ก็คือปุ่มนี้นั่นเองนะฮะ ใช้งานง่ายครับ ฟังจากคลิปนี้ที่ผมอธิบายเนี่ยใช้งานง่ายมาก เรามาต่อกันที่ V หก เอฟ เอ็กซ์ นะครับ การใช้งานหลักเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันที่ช่อง Stereo Input ครับ มี สอง ไมค์เหมือนกับ วี สี่ นะครับ สอง ไมค์ Input แต่ว่าเพิ่มช่อง Stereo Input มาอีก หนึ่ง ช่องนะฮะ มี สอง Stereo Input นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เผื่อว่าสัญญาณเสียงของท่านเนี่ยมีมากกว่า หนึ่ง ชุดนะครับ อาจจะมาจากโทรศัพท์ อาจจะมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ นอกนั้นก็เหมือนกัน มี ยู เอส บี Bluetooth Effect เหมือนกันนะฮะ และรุ่นใหญ่สุดในซีรีส์ครับผมก็คือ V แปด เอฟ เอ็กซ์ ครับผม myNPE V แปด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ รุ่นใหญ่สุดให้มาถึง สี่ ไมค์นะครับนะฮะเนี่ยฮะ สี่ ไมค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ภาค อี คิว ก็มี Low Mid High เหมือนกันนะครับ Stereo Input ให้มา สอง Stereo Stereo Input นะครับนี่ครับ เอฟเฟกต์เป็นชุดเดียวกันทั้งซีรีส์นะครับนี่แหละฮะ มี วี สี่ นะครับ วี สี่ วี หก และ V แปด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อย่างที่ได้รีวิวไปนะครับว่า myNPE V Series ก็จะมี V สี่ เอฟ เอ็กซ์ V หก เอฟ เอ็กซ์ และ V แปด เอฟ เอ็กซ์ นะครับสำหรับความเหมาะสมในการใช้งานนะครับ ในรุ่นเล็กก็คือ V สี่ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยขายดีมาก เหมาะในการ ผู้ที่เริ่มต้นอยากใช้มิกเซอร์นะครับ ก็สามารถเป็นทางเลือกที่ดีมากให้กับท่านที่กำลังเริ่มเริ่มเล่นเครื่องเสียงได้เลยนะครับ และสามารถนำไปต่อร้องเพลงนะฮะ หรือไปต่อชุดเครื่องเสียงเพื่อฟังเพลงเนี่ยเหมาะมากทั้ง V สี่ เอฟ เอ็กซ์ และ V หก เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยเสียงดีมากใส ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ รับรองว่า ถ้าเราต่อใช้ไมค์และเร่งเอฟเฟกต์เข้าไปเนี่ยลูกค้าชอบแน่นอนนะครับ สำหรับ V แปด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่สุดตัวนี้นอกจากจะใช้ร้องเพลงฟังเพลงแล้วเนี่ย ยังไปจัดเป็นเล่นเพื่อเล่นดนตรี folk song ได้ด้วยนะครับ เป็นวงดนตรีย่อมๆได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ ราคาไม่แพงเลยนะฮะ จะเห็นว่าในซีรีส์เนี่ยเขาก็คิดเผื่อมาแล้วว่าจะเอาไปใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเหมาะสมนะครับ ในการปรับแต่งในการจัดเซตเนี่ยเอาไปใช้ได้อย่างคุณภาพดีมากนะครับ หน่วยงานห้องประชุมเนี่ยเหมาะสมเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายจริงๆนะครับสำหรับ V Series ก็ลองเลือกดูนะครับว่าท่านเหมาะสมกับ V ตัวไหนนะครับ และหลังจากนี้จะทดสอบฟังเสียงกันนะครับ ครับ และเดี๋ยวเราจะมาลองเสียง Mix V Series กันนะครับ ผมต่อ Mix myNPE V แปด เอฟ เอ็กซ์ เข้ากับตู้ Alto ที เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ จะมาลองเสียงไมโครโฟนกันนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็นเสียงจาก V แปด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แบบที่เป็นเสียงพูดปกติยังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับ โทนเสียงชัดเจนนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ทีนี้ผมจะลองใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับสำหรับงานพูดหรืองานร้องเพลงที่ต้องการเสียงเอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปนะครับ เราก็หมุนที่ปุ่มปรับเอฟเฟกต์ที่ช่องไมค์หนึ่งได้เลยนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง เท่านี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็เข้ามาแล้วนะฮะ เสียงเอฟเฟกต์ที่เพราะนะครับ เสียงใส แจ๋วๆแบบนี้เลยนะครับ มีให้อยู่ใน Mix V Series นะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ก็เป็น Reverb Room นะครับ โปรแกรมที่สี่ เดี๋ยวจะมาลอง Echo นะครับ โปรแกรมที่เจ็ดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะฮะ บางคนที่ชื่นชอบเสียง Echo นะครับ แล้วเราก็มาปรับแต่งได้อีกนะครับ ว่าต้องการประมาณไหนนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ยังมีให้เลือกอีกหลากหลายนะครับ เช็ค two เช็ค two นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เอฟเฟกต์ที่เป็นจุดเด่นมากๆของ V Series นะครับ มาฟังเสียงจาก myNPE V Series กันต่อเลยนะครับ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรัก ส่งเธอหลัดหลัด เธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงินร้อยบาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา บัตรประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาวแถมงามโสภา บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรอง ชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรา มีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น